อยากไปแคมปิ้งคิดถึง Srirachacamp สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
แม่เลิกจอมแคมป์โอเค
แม่ลูกจอมแคม
วันนี้น้ำปั่นมีพัดลมมานำเสนอนะคะ
ใช่แล้ว
ตัวเนี้ยขายดีมากนะคะแล้วตอนนี้เพิ่งเอาเข้ามาได้นะ จริงๆนะ หายไปตั้งแต่โควิดรอบ 2ก็ว่าได้เนาะ ก็เพิ่งจะได้มารอบนี้นะคะ โอเคมันเป็นอย่างไรน้ำปั่นเอาให้ดูหน่อยซิ
รูปร่างหน้าตาของมันนะคะ
หนักหนัก อือฮึ
นี่เลยมีคู่มือมาให้ด้วย
อือฮะ ค่ะ ตัวนี้กี่นิ้วคะ12 นิ้ว
12 นิ้ว
12 นิ้ว เป็นพัดลม 12 นิ้ว พัดลมแบตเตอรี่ในตัว แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะคะ เป็นไฟกับพัดลมถูกไหม แล้วตรงนี้ไฟนะคะ
นี่เลย
ใช้แบบนี้ดึงขึ้นมาไม่ต้องกลัวมันหักนะมันปรับได้อย่างนี้นะ นี่นะ ปรับได้ โอเค
แล้วสายชาร์จมันก็จะอยู่ข้างๆนะคะ
สายชาร์จอยู่ฝั่งไหนเอ่ยปั่นเอาให้ดูหน่อยสิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเค สายชาร์จอยู่ฝั่งนี้เป็นตัวสายไฟเขามีที่เก็บให้เหมือนเขาดีไซน์มาให้เก็บอย่างดีนะ เนาะ
นี่เลย
จะได้ไม่ต้องแบบว่าเกะกะ มีใช้ได้สะดวกสบาย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ด้านหลังตรงนี้คือมันค่อนข้างหนักเพราะว่ามันแบตเตอรี่2ลูกนะคะ ตัวนี้แต่ใช้ดีจริงขายดีมาก
ข้างหลังมีตัวปรับตรงนี้สาย
อ่ะตรงนี้จะให้มันส่ายก็คือหมุน มันจะมีล็อกอยู่ใช่ไหมคะโอเคลองเปิดดูซิว่าเปิดอย่างไรอ่ะ น้ำปั่น test เปิดหน่อย อ่ะกดปุ่มให้จับไว้ให้
เปิดเลย
เปิดพัดลมมีกี่ระดับคะ
มี
2 3เหรอ
สาม สามหรือสองไม่รู้อ๋อสองสองสอง
2อ่ะ มี low กับ high นะ ตรงกลางเป็นปิดใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเคแล้วไฟมีกี่ step คะ
ใช่นี่
1
หนึ่ง
อ่ะดูก็ดิ2มี step แบบว่า1หลอด2หลอด
สอง
แล้วก็มีกระพริบด้วยบางล่าง
กระพริบนี่เลย
อ่ะจะมีตรงนี้กระพริบคือทั้งหมดมี3ใช่ไหมคะไฟ
แล้วก็ไม่กระพริบนี่
แล้วก็ไม่กระพริบก็มีโอเคสว่างมากปรับได้นะ คือแบบว่าถ้าอยากให้แสงไฟอยู่ด้านบนก็ปรับขึ้นอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้ว
หาตัวเราอย่างนี้ก็ไปทางนี้เนี่ยค่ะ ปรับได้พัดลมอันนี้เป็นแบบไฮแล้วใช่ไหมอาสายทำงาน
สายก็หมุนข้างหลังเลย
หมุนข้างหลังมันจะใส่ประมาณนี้นะ อย่างนี้เลยเนาะโอเคเหมาะอ่ะคือตัวเนี้ย อะไรนะ ไปนอนนาก็ได้ <laughs> หรือถ้าไม่ได้ไปแคมป์ช่วงนี้นะคะโควิดก็แนะนำเลย เพราะว่าเวลาที่บ้านไฟดับนะ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ถึงประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลย เปิดแบบ low นะคะ ใช่คือ ใช้ได้อะคืนนึงอะค่ะ เปิดได้ใช้ได้เลยโอเคแล้วก็ไฟมาก็เสียบชาร์จไว้ทิ้งไว้1คืน หรือว่า 12 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็แบตเต็มตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นให้ข้างๆนะคะ ตรงนี้เวลาเสียบชาร์จแบตเนาะโอเคน่าใช้มากพกพาง่ายถือง่ายนะถืองี้นะเนี่ย โอเคนะหิ้วอย่างนี้เลยน่ารักอ่ะน้ำปั่นฝากไว้ด้วยกับพัดลม
โอเคเลย
12 นิ้วตัวนี้นะคะ
ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่ @Srirachacamp เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย